สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ แก่ปูนเปลือกหอย มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับเพื่อนๆ หนึ่งวันนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว พวกเราดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ ถ้าเรามีโอกาส เราหยิบพระสมเด็จ ที่เรามี ขึ้นมาส่อง ขึ้นมาศึกษา ตอนนี้ พระสมเด็จสายกลุ่มอนุรักษ์ มาแรงนะครับ ตั้งแต่ครูบาอาจารย์หลายท่าน ผู้ทรงความรู้ ผู้มีองค์ความรู้ ได้ออกมาชี้แนะ แนะนำ บอกจุด เนื้อหา รูปแบบ ให้พวกเราได้ศึกษากัน ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มสายอนุรักษ์ ศึกษา วิเคราะห์แยกแยะ ข้อมูล ที่เรามีนะครับ เราจะได้ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังแท้อย่างแน่นอน ถ้าหากเพื่อนๆอยู่ในสายพาณิชย์ เราก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่สายอนุรักษ์สายพาณิชย์ต่างก็เป็นศิษย์ของเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีเหมือนกัน เป็นผู้ที่มีเจตนารมณ์สืบทอดพระศาสนาเช่นเดียวกัน เราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นสายอนุรักษ์ เราต้องรู้เนื้อหามวลสาร รูปแบบ คราววาระที่เจ้าประคุณท่านสร้าง ท่านสร้างพระสมเด็จ หลายครั้ง ตั้งแต่ท่านเป็นหลวงพี่โต เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จ บางอาจารย์บางท่านก็บอกว่า ท่านมาสร้างพระสมเด็จตอนท่านเป็นพระธรรมกิตติแล้ว อันที่จริง ข้อมูลก็มีหลากหลายเราเปิดใจนะครับ ท่านสร้างพระสมเด็จมานานแล้ว ตั้งแต่ท่านเป็นหลวงพี่โต ถึงบางครั้งบางคราว ท่านจะออกเดินธุดงค์ ไปเก็บ เนื้อหามวลสาร ไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสระดินเจ็ดน้ำหรือดินหลักเมือง หรือเศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง หลายครั้งที่เจ้าประคุณท่านออกเดินธุดงค์ท่านก็เก็บเอามวลสาร สะสมมวลสาร มาสร้างพระ ท่านสร้างมานาน รูปแบบการสร้างมีเป็นร้อยร้อยบล็อกพิมพ์ ร้อยร้อยเนื้อหาและมวลสาร กลุ่มพาณิชย์มักจะบอกว่ามีแค่ห้าบล็อกพิมพ์ ห้าวันนะ ความเป็นจริงแล้ว มีเป็นร้อยบล็อกพิมพ์ ร้อยเนื้อหาและมวลสาร มีเป็นล้านล้านองค์ที่เจ้าประคุณท่านสร้าง แต่ละครั้งแต่ละคราว กลุ่มอนุรักษ์เราเปิดใจนะครับ ตาสัมผัส มือจับต้อง ส่องด้วยกล้อง จะเป็นกล้อง สิบห้าเอ็กซ์ หนึ่งพัน เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ หรือ วัตถุอื่น แต่ก็จบลงด้วยความเป็นจริง ถูกต้องไหมครับ กลุ่มอนุรักษ์เราถ้าจับต้องแล้วใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่เราก็ปล่อยวาง เราไม่ได้หวังมาเพื่อที่จะ นำไปต่อยอด อยู่แล้ว นะครับ สายพาณิชย์ เปิดใจนะครับว่า พระสมเด็จแท้ อยู่ในมือชาวบ้านนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆอยู่ในมือเซียนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เซียนเล็กเซียนใหญ่ เขาจะดูพิมพ์ นะครับ เขาบอกว่าถ้าพิมพ์ใช่เนื้อหามวลสารใช่ เขาจะดูพิมพ์ก่อนถ้าพิมพ์ถูกเขาจะดูต่อแต่ถ้าจับแล้วเขาบอกว่าพิมพ์ไม่ใช่เขาไม่ดูต่อเลยนะครับ เป็นเรื่องจริง ดังนั้นนี่พิมพ์มันเลียนแบบมันเก๊มันปลอมได้ เนื้อหามวลสารความเก่าอายุ มันปลอมไม่ได้นะครับ ถึงปลอมได้เราก็ดูออก องค์นี้ เป็นองค์ บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์จิรนัย เป็น ยุคปลายของตอนปลายนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นยุค ยุคต้น ยุคต้นตอนต้น ยุคกลางตอนต้น ยุคปลายตอนต้น เราจะแบ่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นยุคปลายก็ ยุคต้นตอนปลาย ยุคกลางตอนปลาย ยุคปลายตอนปลายนะครับ องค์นี้เป็นยุค ปลายตอนปลายนะครับ เพราะเราจะเห็นเส้น บังคับพิมพ์ เลือนลาง และติดขอบกระจกนะครับ แต่ก็ให้เห็นเป็นลักษณะ เส้นบังคับพิมพ์ ปรากฏ นะครับ ลักษณะเนื้อเหมือนเนื้อเน่านะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์บางท่านก็มักจะเรียกว่าเนื้อเน่า ส่วนตัวพ่อใหญ่มหาเองก็ ก็ชอบเรียกนะครับ พระสมเด็จองค์เนื้อเน่า เนื้อเน่านี้เกิดจากมวลสารข้างใน ปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห คลุกเคล้าด้วยน้ำมันตังอิ้ว เมื่อเนื้อหามวลสารข้างในละเอียด ก็จะดันมวลอากาศออกมาข้างนอก เจอปูนเปลือกหอย ด้านนอกผิวพระ ตกตะกอน หนึกนุ่มฉ่ำ บางครั้งเกิดฟองเต้าหู้ก็มี เกิด คราบไขคราบกรุ สนิมน้ำ สนิมเหล็กก็มีนะครับ แต่ถ้าองค์ไหน มีมวลสารเยอะ มวลสารละเอียดเยอะ น้ำมันตังอิ่วเยอะ เกาะตัวกันแน่น ทำให้เนื้อซึมออกมาได้ง่าย ก่อเกิดเป็นเนื้อเน่าติดหนังผิวของพระมาก ก็จะเกิดลักษณะเนื้อเน่านะครับ องค์นี้นะครับเป็นลักษณะ ดังว่านะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะเนื้อเน่านะครับ ผุดขึ้นตามเนื้อผิวพระเป็น เป็นตะไคร่น้ำนะครับ ออกสีเขียวเลยนะครับ เพื่อนๆจินตนาการเปลือกหอยหรือโขกหินอยู่ตามริมชายหาดนะครับ เจอน้ำเจอฝนเจอลม เจออากาศเจอความเค็มปะทะบ่อยๆ เขาจะเกิดเป็นสนิมน้ำนะครับ เกลอะเกาะกินตามเนื้อโขกหิน หรือ บนเปลือกหอย ลักษณะเหมือนพระองค์นี้นะครับนี่ เหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อเน่าติดอยู่ แต่องค์นี้พิเศษคือลงรักปิดทองไว้ด้วยตั้งแต่แรก นะครับ ทองเนี่ยเขาก็จะปิดเนื้อผิวพระ แต่เมื่อ โมเลกุลมวลสารสสารดันอุณหภูมิ ดังที่ผมบอกเมื่อกี้ขึ้นมาภายนอก เขาก็จะดัน เนื้อเน่า ขึ้นมาด้วย ทองคำเปลวที่ติด ผิวพระแต่แรก จึงยกตัวสูงขึ้นตามลักษณะของเนื้อเน่าของผิวพระนะครับนี่ เราจะเห็นทองคำเปลวติดที่เนื้อเน่าของผิวพระก็เป็นดังที่บอกนะครับ เป็นแผ่นทองโบราณ ทองคำเปลวก็ออกลักษณะจะสีสีเหลือง แต่ตอนนี้ทองคำเปลวกลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับนี่ สีแดงไปแล้ว ร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับองค์นี้ เราจะดูลักษณะเกศนะครับนี่เกศเกศ ทะลุซุ้มนะครับ พริ้วสวยงามสะบัดมาทางด้านซ้ายเราฝ่าองค์พระนะครับ เราจะเห็นซอกแขนนะครับยุบย่นหดเข้าไปด้านใน เราจะเห็นเป็นลักษณะพิมพ์ พุทธศิลป์สุโขทัยพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับนี่ ขาเรือนลาง สวยงามนะครับ เราจะเห็นลักษณะ ฐานแรก จะสึกหรอสึกกร่อน เพราะโดนอากาศโดนน้ำกัดกินไปเยอะนะครับ เราจะเห็นฐานสิงนี้เลือนลางแทบมองไม่เห็นนะครับ นี่คือความเก่าความงามเป็นธรรมชาติของพระนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเป็น ผงอนาคอไนท์นะครับผุดขึ้นในเนื้อพระนะครับนี่คือความงามของพระเก่า เราส่องด้วยกล้อง สิบห้าเอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ เราก็จับต้องและสัมผัสได้แล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับหลายคนตัดสินพระสมเด็จแท้ จากด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวเชื่อมตัวบอกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ด้านหลังองค์นี้ เราจะเห็นทองคำเปลว เป็นสีแดงแล้วนะครับ ปกติทองคำก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแต่เนื่องจากว่า หนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีผ่านไป เราจะเห็นทองคำที่สีเหลืองอลามกลายเป็นแดงแล้วนะครับเนี่ย แล้วลักษณะเนื้อพระอันนี้ก็จะเป็นคราบ เหมือนเราจินตนาการเหมือนเปลือกหอยที่อยู่ริมชายหาดนะครับ เจอน้ำเจอความเค็มเจออากาศ เขาก็จะเกลอะเขาก็จะขึ้นตะไคร่น้ำเป็นจุดเป็นด่างอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะด้านข้างก็ไม่เหลี่ยมนะครับนี่มนมนทื่อเลยนะครับ ลักษณะสีวันนะเหมือนเนื้อเน่านะครับเพื่อนๆสังเกตดู สีของวันนะพระ จะไม่ต่างกัน จะไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ละจุดถ้าหากเป็นเนื้อเน่านะครับสีเขาจะเหมือนกันทุกมุม นะครับ นี่คือด้านหลังพระสมเด็จที่ มีองค์ลักษณะคล้ายเนื้อเน่าดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ จะมาลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะเห็นรูปแบบ การ แตกออกของเนื้อพระเราก็จะเห็นลักษณะ จุดที่ผมชี้เนี่ยเหมือนเหมือนก้านมะลิแห้งนะครับเนี่ย สีเขียวอ่อนๆหนึกนุ่มนะครับเพื่อนๆจับสัมผัสเนี่ยหนึกนุ่มแกร่งนะครับ เมื่อเราดูด้าน หลังแล้วเราก็มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้เป็นตัวบอกเป็นตัวตัดสินได้เลยนะครับ ความสมบูรณ์เราต้องดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับ ลักษณะเป็นข้างเรียบนะครับเรียกว่าข้างเรียบก็คือบล็อกสำเร็จนั่นเอง จะไม่เป็นการปาดจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้านะครับ เราจะเห็นเป็นคราบ เราจะเห็นเป็นคราบแคนไซต์เกิดขึ้น นะครับในหลุมเทพนะครับ เรามาดูอีกข้างนะครับ เราจะดูทุกมุมเลยนะครับนี่ ดูความงามเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ ข้างนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับ บางท่านก็บอกว่าตัดจากหน้าไปหลัง จากหลังมาหน้า แต่การปาดสมัยก่อน แต่ละบล็อกพิมพ์ก็มีชาวบ้านชาวเมืองมาช่วยเจ้าประคุณท่านกดบล็อกพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะดูสวยงามปาดครั้งเดียวจบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อ่อนช้อยนะครับ ถ้าปาดยังไม่พอเขาก็จะเอาลักษณะเป็นเล็บมือยาวของเขาปาด หลายครั้งหลายตอนเราจะเห็นข้างพระวรคังไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน บางครั้งก็อาจจะมีคนคนเมามาช่วยงานด้วย ปาดลักษณะแบบคนเมาก็ไม่เรียบร้อยนะครับ ขาดบนแหว่งล่างก็มี ดังนั้นเพื่อนๆต้องดูเนื้อหาสาระที่หลากหลายนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเราจะเห็นคราบ คราบแคนไซต์เกิดขึ้นในหลุมเทพนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันอีกรอบนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังองค์เนื้อเน่า เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ